คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงความชำนาญส่วนบุคคลไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้อง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่นะครับ เพื่อนร่วมก๊วนเราวันนี้ พี่โจครับ
สวัสดีครับ
จากช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ
ช่องเล็กๆครับโจคันวัตครับ
โอ้ โหไม่เล็กช่องพี่คนติดตามเยอะกว่าผมอีก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับโปรโฟก ครับผม
<laughs> อันนี้พี่โจนะครับ เพื่อนร่วมก๊วนอันนี้พี่ตังนะครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนร่วมก๊วนอีกท่านหนึ่ง
ฝากช่องเซตดิกด้วยครับเดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์
นี่
golf มั่งครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวรอดู
ใช่ใช่
อันนี้พี่ต้นนะครับ พี่ร่วมก๊วนอีกคนหนึ่งพี่นะครับ
ครับโฟก
ขอบคุณครับ
เป็นเกียรติครับผม
<laughs> ยินดีครับ
ในช่อง
Yes my partner
สวยมาก
อธิบายให้คนดูเข้าใจก่อนก็คือว่าโฟกทำวงล้อ random ไว้ ซึ่งจะมีทุกเหล็กเลย จะให้แต่ละคนกดแล้วก็ให้เครื่องมัน random มาว่าแต่ละคนจะได้ใช้เหล็กอะไร เราจะเล่น One club challenge 3 หลุมใครที่สกอร์แย่ที่สุด เอาอันดับเดียวดีกว่า แพ้คนเดียวมันเท่ดี
โดนทำโทษ
ใช่ แต่ว่าพี่ต้นกับ
สัง
จริงๆ พี่ทั้ง3คนเป็น amateur กันหมดเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อให้พวกพี่เขาหน่อย
ครับ
พี่กับผมมาต้องต่อให้พวกพี่เขาหน่อย
ได้
คนละ2 stroke แล้วกันในทุกหลุมที่เราเล่น One club challenge กัน
ครับผม
โอเค เดี๋ยวใครจะเป็นผู้จับฉลากคนแรกดี
ผมก่อนนะครับ
โอเค พี่ต้นก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ได้เหล็กอะไร
เหล็ก
สวย
โอ้ยเหล็กสาม
เหล็กสามไม่มี
สามไม่มี สามไม่มีนะเอาใกล้เคียงสุด
ก็เป็นเลขสี่
เหล็กสี่ไม่มีเหมือนกัน
เหล็กห้า
เลขห้า
เหล็กห้า
ไฮบริดอ่ะ
ไฮบริดไฮบริดไฮบริด
ไฮบริด
ไฮบริดไง
ไฮบริดสี่
สี่ใช่เหล็กสี่
ก็เป็นเลขสี่
โอเค
โอ้ย
โอเค สรุปคือต้องใช้
ของถนัดเหรอ ไม่ของถนัดเหรอ
ต่อไปคือพี่โจนะครับ
ครับผม
โอเคครับ อัญเชิญครับ อัญเชิญ
ไฮบริด
เฮ้ย driver driver โอ้ pitching โอ
โอ้โห้สั้นจู
pitching โอ้โหตีข้ามน้ำหรือเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ข้ามก็ช่วยไม่ได้นะครับ มันคือ challenge นะครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับเหลือพี่ตังอีกคนนะครับ
ไปครับ พี่ตังครับ เอาสักเหล็กเจ็ดเดียวเหล็กเจ็ดกำลังสวย
เฮ้ย เอ้ย
เหล็ก
โอ้เหล็ก
นี่เหล็ก
เก้า ข้ามน้ำไหมอ่ะ
ตีท่าไหนครับเนี่ยตีท่าไหนครับ
เราก็ต้องตีแท่นส้มปกติแท่นไนท์ปกติก็คือตรงนี้ นี่เหลือโฟกนะครับ
โบโฟนะครับ
ผมจะลองกดดูว่าได้อะไร
ตีแต้มพนันไงแต่ว่าอันนี้ทำคลิป
อย่างนี้แหละ
ตีสองลูกตีสองลูกว่าเนอะ หลุมนี้ตีสองลูก
ของโฟกนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหล็กสองโอเคมีนะมีเหล็กสอง
โอ้โห
ครับผม
โอเคแล้วกับสรุปว่าโฟกได้เหล็กสองพี่ต้นได้ไฮบริดสี่
ไฮบริด4 พี่ตังเหลือ
เหล็กเก้าครับเหล็กเก้า
เก้าแล้วก็พี่โจสั้นสุดเลยพี่จิ้งเหลน
9 โจพี่ ยิงเวท
โอเคเรา
ใช่ใช่สั้นสุดเลย สั้นสุดเลย
สั้นสุดสั้นสุด
สั้นสุดไปก่อนเลย
สั้นสุดไปก่อนนะครับ
หมายถึงไม้เหรอ
อ๋อ
ไม่ครับผมไม่
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
โอเค ใช่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในหลุมแรก
ข้ามแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปข้าม
ข้ามครับ
ครับ
มันไม่ค่อยแฟร์กับช่อง Profolk เท่าไหร่อ่ะโปรโฟกได้เหล็กสองอ่ะ
ทำไมอ่ะก็มันเป็นทำไม่ได้ทำอะไรได้พี่มันคือวงล้อมันเลือกให้ผมเอง
ไม่แล้วพัดง่ายด้วยนะเหล็กสองอ่ะ
จริงแล้วชิปอะไรทำทุกอย่างได้หมดเลย
ใช่ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอ่ะเหล็กสองอ่ะ
อ๋อ โธ่ <laughs> ผมก็ต่อให้แล้วไง
ไปดูเอา
เฮ้ยข้ามหรือเปล่า
ครับ Profolk ครับเหล็กสองฮะ หลุมนี้ One club challenge สวย สวยมาก my partner โอ้
เอานะฮะแล้วนี่ต้องใช้
เหล็กเก้า
เคาะได้สบาย
โคตกน้ำจริงๆนะเนี่ย
<laughs> ต้องเคาะเอานะฮะ โอเค เยี่ยมครับ ได้ สวยครับสวย
170 หลา pitching ลูกนี้
ไม่ ขิงด้วยโอ้โห
นี่ ครับผม
ธรรมดาที่ไหนช็อตนี้เล่นไงฮะ top หน่อยนะฮะ
ลูกนี้สตาร์ทเกือบน้ำเลยครับแล้วให้มัน draw เข้ามากลางไฟเวย์
ถ้าไม่ดอทำไงฮะ
มันต้อง draw ครับ
โอ้ โอเคสวย
ได้แค่นั้น
ขึ้นช็อต3นะครับอันนี้ของพี่ต้นขึ้นช็อต3โอเคสวยกลางเฟอร์เวย์เลย What a shot
ต่างขึ้นช็อต3ด้วยเหล็กอะไรครับ
เหล็กเก้าครับพี่
เหล็ก9โอเคครับ สวย ไปอีกไปอีก
โอ้ยน่าตาย
เอ้ยหน้าทรายครับเยี่ยมเหล็ก9ใช้ได้ครับผม
โอเคยังโอเค โอเคครับ
ยังไงครับ Profolk เรื่องราวเหลือกี่หลาครับ
เหลือ129นะครับด้วยเหล็ก2เดี๋ยวเราจะ
129 หลานะครับ Profolk
ใช่ก็
ต้องตีเหล็ก2
เราโชกนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้เล่นง่ายหน่อยตีสัก
ไหนคิดดังๆคิดดังๆ
ขึ้นสักประมาณเกือบ half swing นะไม้อยู่แถวๆชายโครงแล้วก็จบ
ประมาณสัก9 นาฬิกาไหม
ใช่ประมาณนั้นจบแค่แขนชี้เป้าไปเดี๋ยวให้มันวิ่งฉลับค่อยๆขึ้นไป on นะครับ
โอเคครับ
มันจะได้อยู่ตี draw นิดๆเราจะเล็งป้ายรถคาร์ทนะครับเล็กๆ
อ๋อ โอเคโอเคป้ายรถคาร์นะครับ Profolk จะเล็งตรงนั้น อ่ะ
วิ่งไป วิ่งไป
โอเค
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง พอใจครับ
นี่ครับ พอใจยังครับ
พอใจ
ย่ำยีพอยังครับ
<laughs> แน่นอนนะ
มาขึ้น3ตรงนี้นะครับ
ไป
เข้าไปโอเค เยี่ยมครับ
พอใจไหมครับ พอใจไหมครับ
ได้อยู่ได้อยู่
พัดพาได้พัดพา
ตอนนี้คือเหลือประมาณคันธงเศษๆแต่คือประเด็นคือต้องพัตด้วย pitching อะดิ
<laughs> สันไม่เอาสันเคาะเอา ไม่ยากง่ายๆพี่ผมรู้ว่าพี่ทำบ่อย
ลองดูลองดู ทำอะไรครับ
พัดครับพัดด้วย
อ๋อ
pitching
ตกใจหมดเลย ตกใจ มาดู Profolk
ผมเหลือประมาณ15 หลา
มาครับ Profolk ช็อตที่3นะครับเหล็ก2
คลาสเหมือนกันนะครับ
โปรโฟกยังไงยังไง ยังไงอะ Profolk เกิดอะไรขึ้น
ผมเห็นย่ามยาวก็กะว่าให้มันค่อยๆไปกี่ on ครับกี่ on ครับทีมโน้น
5 on
5 on ด้วยเหล็ก9อย่างเดียวไม่ธรรมดา
5 on
ดูคนนี้ดีกว่าพัดพา pitching หรือเปล่าครับ
จริงครับผม
โอเค เป็นไงครับ โอ้นิดเดียว
ให้ยังครับ
ไม่ให้ครับเพราะว่าใช้เหล็กพัด
ทงออกเลย
ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ พัดฉึกก็ไม่ว่ากัน โอเคจบด้วยโบกี้นะครับเป็นผู้นำที่ clubhouse ณเวลานี้ภูมิใจสีหน้าคนภาคภูมิใจ
โบกี้ครับ
โบกี้ด้วย pitching
pitching wedge หลุมนี้ประมาณต้องมี400หลานะหลุมนี้
ระยะ ไม่ถึง
ลองไปดู
ไกลไกลไปไกลไป
หลุมนี้กี่หลาหลุมนี้กี่หลา
กี่หลา365
ให้ เอาจริงๆเนี่ยถ้าใน PGA เนี่ยขึ้นเนินแบบเนี้ยเราไม่มีขอบสูงเนี่ยไฮบริดคอนี่เป็นเรื่องปกตินะ
และ
เพราะฉะนั้นนี่คือ world class นะ
นี่ world class โอ้โหไม่ธรรมดา ดูไว้นะครับ น้องๆหนูๆทั้งหลายก็ศึกษาช็อตนี้ไว้นะครับ
นอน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 
น้องๆศึกษาช็อตนี้ไว้ครับน้องๆ โอ้
เบา
โอ้ โอ้ ไปแล้ว
ไม่หยุดดิ
ติดเทอร์โบไปเลย
พัตอะไรครับ
เรา5 on ใช่ไหมครับ พัต6ครับพัต6
พัต6นะครับด้วยไฮบริด4ให้ไฮบริด5ใช่ไหมครับ
พาร์เดอร์
ไปแล้วครับ
ดูดี ดูดี
ผ่านครึ่งทางแล้ว
จอด
ยางแตก
เรียบร้อย
เป็นไงบ้างครับพอใจไหมครับ
โอเค
โอเคอยู่
ไม่ขึ้นมาก
แคดดี้บอกมีขวาโป๊โป๊ โป๊โป๊อ่านผิดแล้วโป๊โป๊
ไม่มันเป็นคอนเทนต์
มัน มีอะไร โป๊โป๊
มันเป็นคอนเทนต์ พัตโบกี้ครับ
ตายแล้ว
โอเคโอเค
จบด้วยโบกี้ได้
ระยะไข่สั่นของจริงนะครับ <laughs> ไม่ใช่พัตเตอร์ด้วยปกติพัตเตอร์ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วพี่ต่างครับ
ครับ
ผมว่าพี่ได้วิธีการเล่นใหม่แล้วเลิกตีเหอะ driver
เสีย self เลยนะ ขายทิ้งเลยสติล
ขายไปเลยดีกว่า
อ๋อ
โอเค จบอะไรครับผม
8ครับ
โอเค
แต่ One club challenge นะครับ
ใช่ครับถูกต้องธรรมดาที่ไหนโบกี้โบกี้ double แล้วก็8นะฮะ
โอ้ย
ถามว่าเอาอีกไหม ไม่ จะซื้อลูกไม้กอล์ฟมาทำไมทั้งถุง
One club challenge
เราว่าหลุมนี้เป็นหลุมพา3
ใช่ถูกต้อง
ระยะประมาณ160
ประมาณ 160ยากมากใช่ถ้าได้
ยากมาก
driver ก็คือซวยไป
สวยสวยจริง
โอเค โอ้
60
อยู่ในเฟรมก่อนพี่อยู่ในเฟรมอยู่ในเฟรม
driver
อุ้ย
เฮ้ย
ของจริง
ผู้ทำคอนเทนต์แห่งกวนเรา driver style พา3ระยะ157หลา driver
เดี๋ยวตี on ให้ดู
โอ
ไอ้
Get in the hole
Driver ข้างกรีน
คนนั้นน่ะคอนเทนต์ของจริง